ติ๊กเป็นไงบ้างฮะวันนี้
วันนี้
จ้ะ
หนังเรื่องนี้เองเป็นแฟนชายเป็นแฟนคลับอยู่แล้วด้วยเนาะ
ก็เป็นเป็นถือว่าเป็นแฟนนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับตัวยงนะครับแล้วแล้วเราก็ชอบอยู่แล้ว เพราะว่าสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยครับเอ่อด้วยความเป็นธรรมชาติด้วยมีเอ่อสัตว์ป่าอะไรแบบนี้แล้วก็ในเรื่องของ Special Effect ต่างๆ เราชอบนะครับ โอเค พูดชื่อเรื่องนิดนึง
ได้ค่ะ
จ้ะ
Kingdom of the Planet of the Apes นะครับอืม
ครับ
คือโดยปกติพี่เป็นคนชอบผจญภัยอะไร
ครับ ใช่ค่ะ แล้วก็ชอบดูภาพยนตร์ที่เป็นแบบแอคชั่นไซไฟผจญภัยแบบเนี้ย
ใช่
ยิ่งเป็นหนังที่เกี่ยวกับแบบว่าเรื่องป่าเรื่องอะไรอย่างนี้แบบชอบเป็นพิเศษเลยไหมพี่ติ๊ก
ชอบเป็นพิเศษเลยครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างแบบในเรื่องนี้เนี่ยเอ่อเป็นเรื่องของวานร ซึ่งถือว่ามีความใกล้เคียงกับมนุษย์นะฮะ แล้วก็เรารู้สึกว่าในการที่เขาจะสร้างอะไรแบบเนี้ยเอ่อเราดูถึงว่าคนที่เขาเอามาแสดงนะครับ แล้วก็การใช้เทคนิคการใช้แบบ movement สีหน้าแววตาท่าทางต่างๆเนี่ยเราดูว่าเอ๊ะเขาสามารถทำได้เหมือนไหม
ค่ะ
อ่า
ผมแบบให้ผ่านแบบเต็มร้อยเลย
เอออ่ะพี่ติ๊กฝากเชิญชวนนิดนึงค่ะสำหรับใครที่ชอบหนังแนวเดียวกับ
ค่ะ
พรุ่งนี้แล้ว
เรา
ก็เชิญชวนทุกๆคนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแนวผจญภัยไซไฟแอคชั่นแบบนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้ครับแนะนำครับ Kingdom of the Planet of the Apes นะครับ ในวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
นี่อ่ะ
อ่ะ
งานบริหารค่ะพี่ติ๊กตอนนี้เป็นยังไง
อ่ะ
เป็นไงบ้างคะ
บ้างคะ
เอ่อตอน
อัปเดต
ค่าย
นี้ก็สำหรับเมื่อวานนี้เอ่อวิกเตอร์ก็เพิ่งออกโซโล่ไปนะคะ
เออ
ค่ะค่ะก็
คือตอนนี้เป็นช่วงโปรเจกต์โซโล่ของน้อง
เป็นโปรเจกต์โซโล่ของน้องๆ ตอนนี้ออกไปแล้วสี่เหลืออีกสองฮะเหลืออีกสองก็เหลือคิมกับอองรี
ๆอ๋อ
คือทำไมถึงอยากทำให้เป็นโซโล่ของน้อง
เออ
เออเรารู้สึกว่าพอเวลาน้องๆได้ได้ออกเอ่อซิงเกิลต่างๆมาแล้วก็หลายเพลงนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยมีคาแรคเตอร์แตกต่างกันไปแล้วก็แต่ละคนก็อาจจะมีความชอบส่วนตัวไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบเป็นโอเคเป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่สามารถที่จะนำไอเดียของตัวเองนำความสามารถเนี่ยออกมาโชว์ให้กับให้กับเอ่อ
ค่ะ อืม
user ให้กับแฟนๆของเขาเนี่ยได้ได้เห็นกัน
อืม
แล้วผมคิดว่ามันก็ทำให้เกิดความแปลกใหม่มากขึ้นด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็
แสดงว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
เหมือน
เอ่อไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกันด้วยด้วยบุคลิกด้วยสไตล์ของเพลงด้วยวิธีการร้องไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ เหมือนน้องโตขึ้นแล้วคุณพ่อเลยไม่ต้องไปไปคุมไปดูแลไป
ๆเขาพูด
โอ้
ประคบประหงมแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้
ผมไม่ต้องเลยครับน้องๆสามารถที่จะเอ่อทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองหมดแล้วเอ่อตอนนี้คุณพ่อก็สบายแล้ว
เออ เออ
แต่แต่มี
<laughs> ตอนนี้คุณพ่อเข้าป่าแทนครับ
<coughs> แต่มีแนะนำไหมคะมันเขาจะมาขอคำแนะนำว่าแบบเฮ้ยเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออปปัจจุบันเนี้ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยครับเอ่อเขาเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเขาเอง
อืม
แล้วก็การขอคำแนะนำน่ะจะเป็นในเรื่องบางงานมากกว่านะครับ
อืม
โดยเฉพาะงานที่เป็นเอ่องานอิเวนต์ใหญ่ๆหรือว่างานคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นงานแฟนมีตอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็ต้องมีการประชุมร่วมกันเพราะว่าก่อนที่มันจะออกมาเป็นงานได้นะครับมันก็ต้องเอาไอเดียซึ่ง Proxie เนี่ยเขาจะเหมือนกับเป็นสารตั้งต้น
ค่ะ อืม
ค่ะ
ของไอเดียต่างๆ แล้วก็เราก็ทีมงานต่างๆ
อืม
ก็มาแตก
อืม
ยอดจากจากไอเดียต่างๆ เหล่านี้ค่ะ
ตอนนี้อืม
แสดงว่าพี่ติ๊กก็ยังต้องเข้าไปดูทุกขั้นตอนทุกอย่างก่อนที่จะ
เออ
ก็พยายามที่จะเข้ามาดูทุกขั้นตอน
แบบ
อืม
เราก็เอ่อรู้สึกว่าทุกๆขั้นตอนมีความหมาย แต่บางอย่างในบางขั้นตอนเราก็สามารถที่จะก็ก็จะสามารถปล่อยได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ในเรื่องของน้องๆเองในเรื่องของทีมงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นทีมเวิร์คที่ดีมากครับ
อืม
พี่ติ๊กพี่ติ๊กเบาใจแล้วเห็นบอกเมื่อกี้บอกจะเข้าป่าเหรอคะ
เอ่อใช่ครับก็เข้าป่าครับ
อืม
ยังไงฮะ
เออ
หวนกลับเข้าป่าในในรอบกี่ปีพี่
เตรียมหวนกลับเข้าป่าแล้ว
อ่าแน่นอนครับก็เอ่อโอ้
อะ
เอ่อ Navigator จะ คัมแบ็ค
อ๋อเป็นรูปแบบไหนพี่ติ๊กค่ะ
ครับ
เป็นทีวีหรือว่าเป็นออนไลน์หรือยังไงคะ
เออเป็นทางทีวีฮะ
อ๋อ
เอ่อเป็นเอ่อทางช่องไทย พี บี เอส
อ่า
ค่ะ
ซึ่งจะมีเอ่อแถลงผังในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
อ๋อ
นะครับก็ขอเชิญชวน
ในรอบกี่ปีเนี่ย พี่ติ๊ก
ในรอบที่หายไปกี่ปีอะ
อ่ะ
ห้าเหรอ
ประมาณ
อ่าประมาณประมาณห้าปี
เพราะตอนนั้นเหมือนที่พี่ติ๊กประกาศว่าเออจะหยุด
เออ
Farewell Navigator จะหยุดแล้ว
ละ
อืม
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าอยากกลับมาทำ
กลับมา
คือพอเวลาถึงแม้ว่าเราเราหยุดทำรายการเนี่ยครับ แต่ว่าการเดินทางของเราเนี่ยไม่หยุด
ค่ะ
แล้วเราก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเห็นสิ่งเอ่อแปลกใหม่เห็นต่างๆ แล้วเราก็มันก็เหมือนกับ เราก็อยากจะแบบมาเล่าเรื่องต่างๆ ให้ให้น้องๆได้เห็นกันรวมถึงนอกจากในประเทศไทยแล้วเนี่ยเราจะเดินทางไปต่างประเทศด้วย
อืม อืม
ก็อยากจะเอ่อให้เห็นมุมมองต่างๆใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็เลยเอ่อลองเสนอทางช่องไทย พี บี เอส ดู แล้วก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะตอบรับ
อ่า
ก็เหมือนกับเออลองทำดูลองทำ proposal เสนอไป ก็ปรากฏว่าเอ่อทางช่องเขาตอบรับ
ค่ะ
ผมก็อ้าวยุ่งแล้ว
อ่ะ
เขาเอาด้วย
อ่า
เออ
อ่ะตอนแรกคือคิดว่า
ใช่ครับตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะตอนนั้นเป็นช่วงโควิดเลยครับ
อ่า
แล้วก็แบบเออลองทำดูเผื่อแบบเออจะจะมีงานเพราะตอนนั้นก็คงจะแบบคิดว่ามันอาจจะไม่ได้มีเอ่องานอะไรต่างๆ ให้ทำเยอะแยะแล้วเราก็ว่างด้วย ก็บวกกับเราชอบเดินทางก็เออจะได้ผสมในการถ่ายทำไปด้วยเลยอะไรเงี้ย
อืมอย่างงี้พอไปทำอืม
จะจะมีอะไรที่แปลกใหม่จากจากแบบเดิมเลยไหมคะอะไรที่แบบที่ว่าจะต้องใส่เข้ามาแล้วให้มันใหม่
เปลี่ยนไปไหม
เออเราคิดว่า character ของ Navigator ยังคงอยู่
อืม
นะคะแล้วก็เอ่อสิ่งที่ที่เปลี่ยนมากขึ้นนะก็คือว่าเราอยากจะทำให้ Navigator เนี่ยมัน friendly ขึ้น
อืม
มีมัน friendly ขึ้นคือไม่ได้แบบโหด
อา
ผจญภัยจนแบบยากที่จะไปถึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงความแปลกใหม่ของแขกรับเชิญพิเศษต่างๆด้วยนะฮะที่จะมาสร้างสีสันให้กับรายการ
อืม
ก็ถ้าเราโตแล้วพาน้องเข้าป่าด้วยเลยไหมคะ
ก็แน่นอนฮะถ้าเกิดเขาอยากไปนะครับ
อ่า
เราจะไม่บังคับเขาครับ
แต่แต่บอกไหมคะว่าเอ้ยเดี๋ยวพ่อจะหายไปหลายเดือน
อืม
ไปทำอะไร
อ๋อไม่ถึงกับหลายเดือน <laughs> หลายเดือน
<laughs>
ตอนนี้ก็คือไปไปกลับๆแล้วครับผมไปก็ไม่กี่วันเองครับแล้วแล้วก็
อ๋อ
อืม
กลับมาอะไรเงี้ยครับ
อา
ก็ยืนยันเนาะพี่ติ๊กว่างานบริหารเราก็ไม่ทิ้งแน่นอนทำได้
เพราะเดี๋ยวบางคนฟัง
เออ
คนไป
แบบนี้อ้าวพี่ติ๊กจะเฟดออกจากการบริหารค่ายหรือเปล่า
เออ
เออไม่ไม่ทิ้งแน่นอนครับเพราะว่าผมคิดว่าสำหรับเอ่อตัวของศิลปินตัวของ Proxie เองเนี่ยครับเราอยู่ด้วยกันมาเราเจอน้องๆเขาตั้งแต่แรกๆเลย
แรก
ค่ะ
แล้วก็จนถึง เอ่อต้นจนถึงปลายเนี่ยผมคิดว่าผมจะอยู่กับพวกเขาตลอดให้ได้นานที่สุด
อา
ก่อนที่พวกเขาจะเอ่อหมดสัญญาจากค่ายไปอะไรเงี้ยครับเราจะดูแลตลอดไป
อ๋อ จะดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยจนกว่าจะส่งน้องอืม
ตั้งแต่ต้นจนจบใช่ครับใช่ครับแน่นอน
โอเคขอบคุณค่ะพี่ติ๊กข
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
า
ขอบคุณ
อะฮะ พี่ติ๊กกล้องนี้นะคะ
ไฟอยู่ดี
อ้าว
ตรงนี้ด้วยนะคะ
คุณพ่อคุณพ่อต้องเดินหน้า คุณพ่อต้องเดินหน้า
เอา
เอาเดินหน้า
เดินหน้าแล้วทำ ทำ เนวิเกเตอร์ ใหม่
ตรงนี้ได้
ได้ ตรงนี้ได้อา
โอเค
เออ
อ
ได้หรือยังจ๊ะ
อ๋อเอามือ
า
ฝั่งนั้นได้หรือ
ลง
พี่ติ๊กก็ขอกล้องนี้นิดนึงค่ะหนึ่งสองสาม
ยังจ๊ะ
ตรงนี้ด้วยนะคะพี่ติ๊กค่ะ
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
โอเค
พี่ติ๊กตรงนี้ด้วยนะพี่ติ๊กพี่ติ๊กพี่ติ๊กตรงนี้ก่อน
เอ่อฝากน้องวิกเตอร์ด้วยนะครับเพิ่งจะมาเมื่อวาน
ได้ชอบมากค่ะ
อ้าวเหรอชอบมากค่ะ
ชอบมาก
ชอบมากค่ะ
ไม่ ไม่ต้องฝากค่ะ ตั้งใจรับไว้อยู่แล้ว
เพราะ